สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด งามหน้าพ่อแม่เจ้าบ่าวหัวหมอเนียนไม่จ่ายอั่งเปาเจ้าสาวคุกเข่าแก้เผ็ดอายแขกทั้งงาน พิธีแต่งงานแบบจีนนั้นมีความซับซ้อนอยู่หลายอย่างและในประเทศจีนซึ่งสภาพเศรษฐกิจแตกต่างกันไปมากในแต่ละพื้นที่มีหลายครั้งให้เห็นว่าพิธีแต่งงานถูกขัดขวางให้ไม่ราบรื่นเนื่องจากติดปัญหาเรื่องอั่งเปาดังเช่นเรื่องราวเมื่อเร็วๆนี้ในงานแต่งงานในกุ้ยโจวพ่อแม่ของเจ้าบ่าวไม่ยอมทำตามสัญญาที่จะมอบค่าธรรมเนียมในการออกจากรถให้แก่เจ้าสาวตามธรรมเนียมแบบจีนที่เมื่อเจ้าสาวมาถึงประตูหน้าบ้านเจ้าบ่าวเธอจะไม่ยอมลงจากรถจนกว่าจะได้รับอั่งเปาจากครอบครัวเจ้าบ่าวเสียก่อนจากรายงานพบว่าเดิมทีครอบครัวเจ้าบ่าวตกลงกับครอบครัวเจ้าสาวที่จะจ่ายอั่งเปาให้เจ้าสาว 999 หยวนหรือประมาณ 5,000 บาทแต่ในวันแต่งงานพวกเขากลับไม่ยอมทำตามสัญญาทำให้ท้ายที่สุดแล้วเจ้าสาวต้องลงจากรถด้วยสีหน้าไม่สู้ดีและต้องเข้าทำพิธีต่อทั้งแบบนั้นอย่างไรก็ตามเจ้าสาวไม่ใช่ลูกสะใภ้ที่จะยอมรับการผิดสัญญาง่ายๆตัดสินใจคุกเข่าลงต่อหน้าพ่อแม่เจ้าบ่าวและร้องขอของขวัญจากพ่อแม่ถึงลูกแบบตรงๆต่อหน้าคนทั้งงานทำให้เกิดบรรยากาศระหว่างพ่อแม่สามีและลูกสะใภ้อึดอัดขึ้นมาทันใดในขณะที่แขกก็โห่ร้องตะโกนให้กำลังใจเจ้าสาวหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ทำเอาชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้แบ่งออกเป็น2กลุ่มบางคนก็คิดว่าเจ้าสาวรักเงินมากเกินไปจงใจทำให้พ่อแม่สามีอับอายเพียงเพราะซองอั่งเปา 999 หยวนในขณะที่ชาวเน็ตส่วนใหญ่สนับสนุนเจ้าสาวโดยบอกว่าพ่อแม่สามีนี่เป็นเอามากฝังความสัมพันธ์ดีๆตั้งแต่วันแรกเลยพ่อแม่สามีใจร้ายกับเธอก่อนเพราะฉะนั้นอย่าโทษเจ้าสาวเลยมันไม่ยุติธรรม ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ